สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ผมก็จะพามา ทดสอบ แก้ปัญหาเรื่องไฟลงโครง ตัวนี้ผมจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์ชนิด PNP และตัวไดจะใช้เป็นชนิด NPN ในการแก้ปัญหา หม้อแปลงนี้ก็จะเป็นขนาด 66 คูณ 36 ตัวเก่าที่ว่าคลิปก่อนเนี่ยแหละ วิธี แต่ คลิปก่อนนี้ สูตรนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาเราไปสัมผัส โครง กล่อง แล้วก็มาสัมผัสไอ้สวิตช์มันจะทำให้เหมือนมีกระแสไฟดูดเรา เล็กๆน้อยๆแต่ก็ วิธีนี้จะเป็นวิธีการแก้ ไอ้ตัวนี้เป็นชนิด NPN ตัวได ขา E ของตัวไดจะไปเข้าที่ขา C ของตัวกำลัง และขา C ของตัวกำลังจะมาเข้าที่ขา B ของตัว ประธานอภัยขา C ขา E ของตัวไดจะมาเข้าที่ขา C ของตัวกำลัง และขา E ของตัว ขา C ของตัวไดก็จะมาเข้าที่ขา B ของตัวกำลัง พอบัดกีมาลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ขา C กับขา E ขา C กับขา B อันนี้ตอนนี้ผมก็จะใช้ R ค่าเดิมเนี่ย ฝั่ง ขา C เนี่ยผมก็จะใช้เป็น82โอห์ม จะบัดกีใส่ไปเลย แล้วคราวนี้ฝั่งไฟหม้อแปลงเนี่ยจะใช้เป็น330โอห์ม พอดีตะกั่วมันหมดก็เลย อาจจะ บัดกีช้านิดนึง พอดีเอาเศษตะกั่วมาบัดกีเอา แค่พอมันติดเฉยๆ ทีนี้ขดทิก ก็เข้าตรงกลางเหมือนกันทั่วไปเนี่ย แต่เพียงแค่ว่าเราจะแค่แก้ไขจาก ปกติเอาเข้าขา E เราก็จะขยับมาเข้าขา C แก้ปัญหาไฟลงโครง แต่ถ้าเป็นใช้ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN ทั้งหมดทั้งตัวไดตัวกำลัง มันก็จะไปเข้าที่ขา E ทั่วไป แต่ถ้าเราใช้ PNP ผสม NPN มันก็จะเลื่อนมาเข้าที่ขา C นั่น แล้วขา E ก็จะมาเข้าปลายหม้อแปลงอีกฝั่งนึง หม้อแปลงลูกนี้ผมพันไม่ได้พันเอาโวลต์เยอะ ผมพันแค่200กว่ารอบ ลองดูว่าจะติดไหม ต่อซีเมล่าดู ซีเมล่านี่ผมว่าจะใช้เป็น152 154หรือจะเป็น104ขนาด 2K 2K โวลต์หรือว่า 2,000 โวลต์ บางคนที่ไปใช้ C พัดลม เวลาผมใช้ผมจะใช้คร่อมไฟบวก A สายไฟออกเลยนะคร่อม2สายเนี่ย บางคนเอาไปคร่อมข้างเดียว ก็คือคร่อมข้างเดียวมันแค่เป็นการ ไปลดกำลังมันลง สำหรับคนที่พันหม้อแปลงโวลต์สูงแล้วคราวนี้ เวลาจุ่มน้ำลงไปเครื่องเสียงเครื่องมันหายเขาก็จะใช้ซีพัดลมคร่อมข้างเดียวนี่พวก กรณีพวกหม้อก็เรียกหม้อไฟสูง แต่ผมพันหม้อไฟต่ำผมเอาคร่อม2สายเลย จะลองดูว่าจะติดไหมเครื่อง ไฟบวกผมจะเอาเข้าที่ฝั่ง หม้อแปลงนะฝั่ง R 330 โอห์ม แล้วไฟลบผมจะลงโค ติดนะ เดี๋ยวจะดูโวลต์ก่อนอันดับแรกเลย ว่าโวลต์ได้เท่าไหร่ โวลต์ได้40กว่าโวลต์ ไปดูความถี่ ความถี่อยู่ที่380 เฮิรตซ์ จะได้สูงกว่า NPN ขับ NPN มานิดหนึ่ง ถ้าว่า380 เฮิรตซ์ไม่พอใจก็ใส่ R เข้าไป ต่อไอตัว เหมือนคลิปก่อนนั่นแหละเหมือนตัวก่อน ไอตัวก่อนเข้าขา B ของวงจร ได ใส่ R เข้าไปสัก100 โอห์ม 150 โอห์ม ก็ตามที่เราต้องการอยากได้ความถี่เท่าไหร่เราก็ปรับหาเอา ความถี่มันต่ำมันดีกว่าความถี่มันสูง เพราะถ้าความถี่สูงเราจะแก้มันต่ำเนี่ยมันยาก นี่เป็น300เป็น430กว่า เรามาดูโวลต์ดิ ว่าเป็นยังไง โวลต์ขึ้นไหม โวลต์ขึ้นเป็น48 49ขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ แล้วก็ แม้ขนาด R ตัวนี้ R ไฟบวกไฟลบเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนค่า R ความถี่มันก็เปลี่ยนไฟมันก็เปลี่ยนนั่นแหละ ก็ลองเอาไป แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยตัวนี้ มันไม่ช็อตเรา ตัวโค้งกล่องมันไม่ช็อตเรา เราสามารถจับได้แต่ถ้าเป็นเข้าขา E เรามาจับอย่างนี้ไม่ได้นะ ช็อตกระตุกเลย ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดีครับ